จากวิทยาลัยการอาชีพเนินขามนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะขยับปีกได้นะครับ อันนี้นกจากอำเภอมโนลมนะครับก็มีกลไกขยับปีกได้ ห้ามงูด้วย ห้ามขาดกันนะห้ามขาด
เจ๊จ๋าจับผ้าดูก่อนนะผ้าเป็นมาคนละร้อยเดียวเลยค่ะใช้ยืดกันลดราคา100
สวยไหมครับเป็นอุโมงค์เลยนะเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆผมต้นนะครับนายซุกซนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชัยนาทนะครับพามาเที่ยวงานหุ่นฟางนกนะครับและงานกาชาดจังหวัดชัยนาทนะครับ โดยงานในวันนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่8นะครับถึงที่18กุมภาพันธ์นี้เลยนะครับ ในงานก็จะมีนะครับเทศกาลหุ่นฟางนกนะครับที่จัดขึ้นกันทุกปีนะครับ คำว่าหุ่นฟางนกเนี่ยบางคนสงสัยว่าคืออะไรนะครับที่เห็นนกหลายๆตัวเนี่ย ทำมาจากฟางนะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาลงสีทำสีนะครับก็จะมีทั้งหน่วยงานราชการนะครับโรงเรียนนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆนะครับร่วมการจัดทำหุ่นฟางนกที่ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะจัดส่งเข้าประกวดในงานนี้นะครับ เพื่อนๆสนใจผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับที่จังหวัดชัยนาท ไฮไลท์ต่างๆนะครับก็จะเป็นนกที่มี เขาเรียกว่าอะไรระบบ mechanic ต่างๆสามารถที่จะขยับได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆเลยนะครับว่ามีนกโชว์ทั้งหมดกี่ตัวนี้ไม่ได้นับนะเดี๋ยวพาเดินชมกันนะครับ ใครมาเที่ยวที่งานนะครับมหกรรมหุ่นฟางนกนะครับในปีนี้นะครับก็สามารถที่จะมานมัสการนะครับหลวงปู่ศุขได้ที่นี่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดชัยนาทเลยนะครับ และนี่คือนกไฮไลท์ของจังหวัดนะครับก็คือนกเงือกกรามช้าง ก็เป็นสัญลักษณ์ของสโมสรฟุตบอลนะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ สวนนกชัยนาท ชัยนาทเบิร์ดพาร์คนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวพามาดูไฮไลท์เลยอันนี้ขยับได้ด้วยนะครับก็จากอำเภออันคานกพิราบขาวนะครับ ขยับได้เสียดายน่าจะมีเสียงนะน่ารักเชียว
ดอกไม้กับแจกัน
รู้จักนกตัวไหนไหม
นี่คือนกหงโยกโอ้ย อันนี้นกจากวิทยาลัยการอาชีพเนินขามนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะขยับปีกได้นะครับ หัวขยับได้นะครับอันนี้ก็มือปีกด้วย อันนี้นกจากอำเภอมโนลมนะครับก็มีกลไกขยับปีกได้เหมือนกันนะครับ มาในธีมมีลูกด้วยนะครับ พ่อแม่ลูก ไม่ใช่พ่อแม่ลูกสิมีแม่แล้วก็มีลูก2ตัวนะครับ นี่คือนกตะขาบทุ่งนะครับ จากโยธาธิการและผังเมือง นี่คือนกกระเตนอกขาวนะครับ มาลูกมา ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยทำมาจากหุ่นฟางนกนะครับก็ใช้ฟางข้าวที่เหลือใช้นะครับจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็มาทำเป็น นกนะครับ อันนี้ส่งจาก อำเภอเมืองชัยนาทเข้าประกวดนะครับนี่ นกพญาไฟใหญ่ กำลังคาบ ลูกอะไรไม่รู้สีแดงๆน่าจะป้อนให้กันด้วยน่ารักมากนะครับอันนี้มาในธีม นกพ่อแม่ลูกนะครับ นี่นกมาคอแดงนะครับจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์46จังหวัดชัยนาท น่ารักเชียว อันนี้สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่คือนกอะไรเอ่ย นกเงือก 3ตัวเลยพ่อแม่ลูกนะครับ นี่จากโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมโรงเรียนประจำจังหวัดชัยนาท อันนี้คือนกแก้วโมง เพื่อนๆอย่าสงสัยนะครับที่ผมรู้เพราะว่าอะไรเนี่ยทุกที่เลยนะครับ เขาจะมีป้ายบอกนะครับว่าอันนี้เป็นนกชนิดอะไรนะครับผมก็ มาเที่ยวนะครับแล้วก็อ่านให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะครับผมไม่ได้มีความรู้เรื่องนกอะไรขนาดนั้นนะครับผม อันนี้เป็นนกกระลางหัวขวาง สวยงาม นี่นึกไม่ถึงเลยนะถ้าเกิดนกตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆนี่เราคงเป็นอาหาร นกพวกนี้แน่ๆเลยนะครับในตัวใหญ่มากนะเนี่ย นกฟิน นกฟิน7สี เคียงคู่กับ ผีเสื้อขยับได้ด้วยนะครับ โอ้ ยิงใหญ่แล้วยิงใหญ่เลย นี่คือนกกระเรียนไทยนะครับ นกประหลอดหัวโขนนะครับ ส่งประกอบจากอำเภอวัดสิงห์ นกอะไรนกอินทรีหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับจากอำเภอหนองมะโมง
นกกาละเวก
อ๋อเขาบอกว่านกกระเวกนะครับ อันนี้มาในธีมครอบครัวนกเลยนะครับที่เห็นก็คือนกแก้วมาคอนะครับ จากวิทยาลัยเทคนิคชัยนาท อุ้ยกำลังคาบงูด้วยเนี่ย คาบงูด้วย เต้นใหญ่เลยครับน้องเต้นใหญ่เลย นอกจากจะเดินเที่ยวถ่ายรูปกับหุ่นฟางนกแล้วนะครับก็ หากหิวเนี่ยก็แวะกินอาหารนะครับเป็นอาหารสตรีทฟู้ดมากมายเลยนะครับก็จะมีของอร่อยร้านอร่อยจากหลายๆที่นะครับมาให้บริการทุกท่านเลยนะครับแล้วก็หากมีเด็กๆน้องๆหนูๆมาด้วยนะครับก็สามารถที่จะเล่นรถไฟแบบนี้ได้เลย ผู้จัดงานบอกว่าเราได้ยก สวนสนุกนะครับมาไว้ที่เขื่อนเรียงหินหน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาทเรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว มาหมุนแล้วก็มา ชิงช้าสวรรค์แล้วก็มี ชิงช้าสวรรค์นี่เล็กกว่าลอนดอนไอนิดเดียวเองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเด็กแดนกันดีกว่า แดนกันหมดแรงแน่นอนนะ โด อันนี้แดนจนกว่าจะหมดเพลงใช่ไหมครับ
15 นาทีค่ะ
5 นาที
15
โอ้ ผู้ปกครองบอกว่า15 นาทีนะ ใครยังไม่สะใจนะ เรามีปลาหมึกนะครับปลาหมึกอันนี้รับรองว่า เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีนะครับ เสียงดังหน่อยนะ ไวกิ้งก็ ยกมานะครับ ขึ้นสูงมากเลย ผมแพนกล้องตาม เดี๋ยวมึนหัวกันนะ ใส่คอซอฟๆนี่นั่งรถไฟคนหนูก็มี คนเยอะมากๆเลย วันนี้เป็นวันที่2นะครับวันนี้เป็นวันที่9กุมภาพันธ์2567นะครับ ก็ยังเหลืองานอีก9วัน เพื่อนๆที่อยู่ละแวกใกล้ๆมีเวลาก็ มาได้นะครับ มีทั้งความรู้มีทั้งสาระอาหารอร่อยรวมถึง มี สวนสนุกให้เล่นมากมายนะครับสำหรับน้องๆคุณหนูเนาะ
นะคะที่หนูถืออยู่เห็นไหม
เพิ่มอีก100 นึงเพิ่มอีก
อธิบาย location ที่เราอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวบอกรางวัลก่อนรางวัลที่1 นะครับของ
โอ้โห โน่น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  300ไปไหนเดินมาเลย
สลากกาชาดเนี่ยจะเป็นรถยนต์
อ่ะเดินเลยครับเดินมาเลย 300 300ใช่ไหมลูกด้าน
อีซูซุ 4ประตูนะครับ
สามร้อยหนูไม่จบ
หน้าเลยลูก
นี่เราซื้อมาทั้งหมด 300 บาทนะเดี๋ยวไปดูนะเขาบอกว่า 300บาทรับหมี1
สถานที่ของเราอยู่ตรงไหนคะเผื่อเขาได้ยินจากฝั่ง
โอ้โห
ตัว
จากสันบุรี
เดี๋ยวให้น้องไปเอาน้องเปาไปเอาหมีมาเร็ว
เขื่อนเรียงหินจังหวัดชัยนาทของเราตรงนี้เลยใช่ไหม
บนเขื่อนเรียงหิน
บนเขื่อนเรียงหิน
นี่ครับ
นะหาว
ซื้อสลาก
ใครจะเป็นลมมาเป็นลมตรงกาชาดเรานะคะพร้อมกำ
300 ยังไม่ต้องจับอะไรเลยนะครับรับหมีไป
หันมาพอดี
แบงค์แดงในมือ
เลย
หาววอดเลย
มาด้วยนะคะ
เอา
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ด้านหน้านะคะขั้นตอนการรับน้องหมีง่ายๆนะคะเพียงท่านนะคะมาซื้อบัตรสกุณากาชาดครบ
การจับรางวัลก็เป็นลักษณะของการตักไข่แบบนี้นะครับ
300 บาทรับหมีครับยังไม่ถ่ายรูปไม่ทันเลย
เชิญค่ะเชิญรับหมีด้านหน้าเลยนะคะจากท่านนายอารับหมีนะคะกับ
1 ใบไข่ 1ใบ สลาก1 ใบไข่1ใบ
เหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาทนะคะนำ
กองทุน
ได้ 300ได้ 15 ใบตักมาเลย 15อัน
มือสักทีของเรามีของมอบให้อีกแล้วครับ โอ้ตอนนี้ไม่ฟังแล้วอยากจะได้หมี
มา
300 บาทหมีจะหมดแล้วหมีจะหมดแล้ว
กี่อันแล้วกี่อันแล้ว
หมีจะหมดแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
หมีจะหมดแล้วนี่จะเอาเป็ดมาแลกเขาหมีได้ไงวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่หรือก็จะเป็ดแลกเขาหมี
ไม่อาจจะเอามาให้เรา
โอ้โห
ถูกใจมีใครแอบถูกใจพวกหนูแล้วจะซื้อบัตรซากุระกาชาติไหมคะ
ตักมาเกินเดี๋ยวยิบออกครับ
พูดดีพูดดี
อ้าว
พูดดี
ขอตังค์แม่บอก 300 เลยแม่หนูจะเอาหมี
นี่คนก็มาทำบุญตักกันเยอะแยะเลยแล้วเนี่ย
นะครับ
เดี๋ยวผมไปลุ้นกัน15 อันจะได้รางวัลอะไรกลับบ้านไปบ้างนะครับ
นะ 300 บาทเท่านั้นเองนะครับโปรโมชั่นลดแล้ว
ไปลุ้นรางวัลกันครับไปขึ้นรางวัล
คุณนะคะ
ไปลุ้นมอเตอร์ไซค์กันลุ้นเลยไปเลยไปเลย
คุณบัวก็เคยไปช่วยปีที่แล้วไฟไหม้
ด้วยไฟไหม้ใช่ไหม
เด็กหงไปเลยเราก็เด็กหง
นายกเหล่ากาชาดท่านก็นำทีมงานนำของครับผม
ช่วยต้องมีทีมมาช่วย
รางวัลมีเยอะแยะมากมายนะครับข้างบนก็เป็นพัดลมเครื่องไฟฟ้าต่างๆนะครับไมโครเวฟ
ครับเดี๋ยวจะมีการแสดงจากโรงเรียนครูรุประชาสรรค์นะครับนะ
กระติกน้ำร้อนนะครับข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเล็กๆน้อยๆพวก
2 ทุ่มเนาะ ไอ้หนูมาจับบัตรก่อน
สบู่นะครับ
มาซื้อไข่ก่อน
ก็น่าจะเหมือนงานกาชาดทั่วไปนะครับ
ไปซื้อบัตรมาเดี๋ยวมาจับไข่ด้วยกัน
ของเราเราก็บังคับซื้อไม่
มาทำบุญกันครับ
องค์การจังหวัดชัยนาทนะครับมอบพัดลมให้อีกหนึ่งตัวด้วยกันโชคดีจริงๆแม่ปูเลย
สมนาคุณ
นะ บัตรตัวนี้ไก่ไข่กันไม่หวัดไม่ไหวนะครับ
สมนาคุณ อันสุดท้ายแล้วครับ
มีของหนูด้วยใช่ไหม
อันสุดท้ายแล้วครับมาลุ้นมาลุ้นโอ้มาโอ้สีแดงโอ
25 ใบนะคะ
้
25 ใบอีกแล้วครับนะ
ไหน ดูหน้าคนตักหน่อย
200 บาทกลับมาอีกแล้วค่ะทุกคน
ไม่มอบให้ครับอภินันทนาการนะครับ
เขาจับเองก็ต้องเลือกเองนะครับของรางวัล
ใครที่ยังไม่มีรถนะครับจะจับจองเป็นเจ้าของไปดูได้สี่
มีราคา 1,000 บาทนะคะ
นะจะมีอยู่
ได้น้องหมีตัวใหญ่ๆเลยนะ
ครบยังครบยัง
หรืออาจจะให้หมดถุงเลยเนาะ
ก็ถ้าไม่มีใครมาเอาหนู
ครบแล้วเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้านหน้า
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
200มาเลยครับ200มาเลยนะครับนะรับด้านหน้าเลยครับนะ
เอางี้นะ
เห็นเจ้าหน้าที่ชุดสีชมพูเดินไปซื้อบัตรสกุณากาชาดได้เลยนะคะราคาใบละ20 บาท
เย้ได้สบู่กลับบ้าน <laughs> อย่าลืมมาเล่นสอยดาวงานกาชาดกันนะครับ
200 บาทมาเลยครับ
หมายเลข11เบอร์11นะคะหมายเลข11นะคะ หมายเลข11รวมต่อจากไปต่อค่ะหมายเลขตัวต่อไปลังเดียวตัวเดียว หมายเลข3นั่งเลยค่ะรอบหน้าไม่นานเลี้ยวขวารอได้เลยเบอร์3หมายเลข3เชิญนั่งได้เลย หมายเลข3เบอร์3นะคะรวม
เบื่อหลับไปแล้ว
ไปต่อค่ะหมายเลขตัวต่อไปลังเดียวตัวเดียวค่ะ
นี่กลับบ้านไปไหน กลับบ้านแล้ว
หมายเลข 4
ไม่ได้กลับ แล้วก็เวลากลางคืนนะหายไปไหนไม่เห็นเจอแล้วปิดร้านแล้วเงียบปิ๊บไปไหน ไม่ใช่แค่เจ๊เขาผู้หญิง
3ค่ะ14
โอ้ยมาคนเดียวเหรอทำไมอ่ะเรายืนใกล้นี่เราโคตร ใกล้
ได้เลย
ได้เลย
ผ้านิ่มสีไม่ตกเจ๊จ๋าจับผ้าดูก่อนเจ๊จ๋าจับผ้าดูก่อนได้ผ้านิ่มมากคนละร้อยเดียวเลยค่ะใช้ยืดบัตรลดราคาหนึ่ง เบื่อแล้ว แต่เริ่มเรื่องที่นั่งเลยนะคะผ้านิ่มสีไม่ตกร้อยเดียวเลยค่ะลูกค้า100 บาทกันเลย
ห้ามขาดกันนะห้ามขาด
เอสเอ็มร้อยเดียวเลยค่ะ
<laughs>
เริ่มเลยพี่ได้เลย ร้อยเดียวเลยค่ะลูกค้าจากรายการ100 บาทนะ
นี่ร้านบาร์บีคิวหมูไก่เนื้อไม้ละ10 บาทนะครับ น่ากินมากๆ